สวัสดีครับผมคลิปนี้เว้ยเดี๋ยวพาทุกคนไปมันกันที่ Star Town นะเมื่อคืนเลยใครติดตามต้องบอกว่า อืม จบเร็วนะผมสำหรับ story นี้นะผมก็เป็น story ของ G ทู N กากินังกับ DMH Diamond Head เขาเล่นกันที่ สามสิบ ใบนะครับ เดี๋ยวไปดู fight แรกเป็นยังไงนะครับผม fight แรกเกิดขึ้นบริเวณปั๊มเมืองบนนะผมเป็นฝั่ง Diamond Head เนี่ยมารออยู่ละนะแล้วก็กากินังเป็นฝ่ายเข้ามาชนนะครับผม fight นี้ fight กันอยู่สักพักนะไม่นานมากนะผมก็จากที่ดูนะผม Diamond Head เนี่ย ดู fight กระจายส่วนกากินังเขาพยายามที่จะใช้ปืนที่เล่นอยู่ด้านนอก ไม่ว่าจะเป็นหมึก ไม่ว่าจะเป็นว่าวหลายคนเลยนะผมส่วน Diamond Head ดูแล้วจังหวะเล่นดูแบบล้มเยอะน่าจะโดนจากปืนด้วย แล้วก็กากินังโถมเข้ามานะผม เห็นกากินังเวลาเล่นวง fight เขาจะไม่ค่อยมีไม้สักเท่าไหร่นะผมอืมพยายามจะยัดมีดเข้าไปชนนะผมแล้วก็พยายามอุ้มศพ อุ้มศพซ่อนศพก็คือพอฝั่ง Diamond Head ล้มเนี่ยกากินังพยายามอุ้มออกมาเลยเว้ยเราไปชิงไกลๆเพื่อตัด จำนวนตัวเล่นของ Diamond Head ให้น้อยลงนะผม แล้วก็วิ่งกลับมานะผมอ่ะขี่รถกลับมานะผมมาเอาศพที่ไปทิ้งไว้แล้วผมดูก็เล่นประมาณนี้จน Diamond Head เนี่ยบางไปเรื่อยๆ แล้วส่วนหนึ่งก็คือ fight แล้วแบบล้มไปเยอะจาก fight แรกจนแพ้ใน fight แรกไปสำหรับ Diamond Head แล้วก็โดนอุ้ม fight แรกก็โดนอุ้มไปประมาณน่าจะประมาณ สิบ กว่าปะประมาณ สิบห้า สิบหก เคสอะที่โดนนะผม แล้วก็ไปเกิด fight สองก็เป็น fight ที่เกิดขึ้นบริเวณหน้าแลนแดงนะอืมหน้าแลนแดง เกิดขึ้นบริเวณหน้าแลนแดงนี้เป็น fight ไม่ใช่ fight ใหญ่แหละจากที่ดูก็ fight กันต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะสู้นะครับผม แต่ว่าหน่วยงานก็เข้ามาระงับด้วย ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันที่กากินังก็อุ้มอยู่บางส่วนนะครับผมก็ fight ตรงนั้นก็ยังตัดสินไม่ได้ แต่ว่า Diamond Head ก็โดนไปพอสมควรจาก fight fight ที่ สอง บริเวณแถวๆเอ่อหน้าแลนแดง หรือว่าลาดคาสิโนนั่นแหละ แต่ที่ดูก็โอ้โห เหมือน fight แรกเลยนะกากินัง fight โคตรดีเว้ย fight ดีจัดๆอืม ไฟดีจะจัดแล้วตัวปืนอ่าหมึกที่อยู่บนแลมโบผมนึกถึงอารมณ์ที่แบบตอนดูอยู่ในอ่า เอ จี เค Reborn อะที่บอสชักอยู่บน อาร์ สามสิบห้า เออแล้วคุมจังหวะเกมอะเออคุมจังหวะทีมอะคือลมแบบนั้นเลยแล้วใน Star Town มันไม่ได้มียาการ stun ไงเวลายิงก็คือล้มแบบรัวๆแล้วเพื่อนก็เข้าไปแบบอืมประมาณนั้นแหละแล้วก็ไปเกิด fight บริเวณแถวๆอ่าหน้าเสาอ่าบริเวณเสาสี่แล้วผมซึ่ง fight นั้นเนี่ยแทบจะเป็น fight ตัดสินเลยเว้ยเพราะว่า Diamond Head เนี่ยเหลืออีกไม่ถึงสิบป่ะสิบกว่าประมาณเนี้ยก็คือแพ้แล้วอะเออกากินังก็เข้ามาหาเลยเข้ามาตีวงล้อมอยู่รอบนอก Diamond Head น่าจะอยู่บริเวณเสาสี่พยายามที่จะแหกวงมาอืมมารอเพื่อนนะครับผมแล้วก็เข้าไปชน Diamond Head คือจังหวะอ่ากากินังเนี่ยเขาจะไม่แบบผีผามเข้าไปเลยนะพยายามจะดึงตัวแบบให้ Diamond Head มันกระจายแล้วก็ใช้ตัวปืนยิงกดไปเรื่อยพอเห็นจังหวะปุ๊บอะแล้วแม่งเข้าไปชนเลยพอเข้าไปปุ๊บเท่านั้นแหละปืนกากีนังหลายตัวหลายคนอยู่บนรถก็พยายามเข้าไปด้านหลังไปยิงข้างหลังด้านข้างบางซึ่ง Diamond Head ผมไม่เห็นเขาแบบตัวปืน Diamond Head อะไม่เห็นแบบมาตัดจังหวะของฝั่งของกากินังเลยนะหรือไม่แน่ใจว่าโดนยิงตกลงไปแต่แรกหรือเปล่าคือ fight ที่สามตรงเสาสี่ก็อารมณ์เดียวเหมือนกับ fight แรกเลยกลืนเร็วจริงๆ Diamond Head ก็ล้มไปเยอะตรงนั้นแล้วก็โดนกลืนจบ story เลยแบบถือว่ากากินังโคตรดุดันสำหรับ story นี้นะกากินังมาดุนะผมจนเอาชนะไปที่สกอร์สามสิบต่อสองใช่ปะอืมประมาณนี้แหละก็คุยจบวันเดียวนะผม story สามสิบใบจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้เขาเหมือนกับจะคุยกันเล่นห้าสิบใบด้วยแต่จริงสามสิบใบก็โอเคแล้วแหละนะครับประมาณนี้มันไม่ได้เป็น story ที่เกิดจากประเด็นอะไรคืออยากเล่นกันเฉยๆก็ถือว่าสนุกนะครับสำหรับ Diamond Head ก็กลับไปพัฒนาต่อนะครับผมว่าจะ มีวิธีการเล่นยังไงเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เจอกากินังมาครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้ก็คือแพ้กากินังไปสกอร์ก็คล้ายๆเดิมปะอืมประมาณนี้แหละผมเห็น Diamond Head เล่นกับ เอส เอ็ม ดี อะไรก็เล่นกันสูสีนะอืมบางบางครั้งก็อารมณ์แบบไม่รู้อะแต่พอเล่นกากีนังครั้งนี้ดูแบบมันสู้ไม่ได้คือจังหวะมันเสียไปหมดเลยอะจังหวะคือเสียไปหมดเลยทุกอย่างวิธีการเล่นที่ที่เคยเล่นกับ เอส เอ็ม ดี มาก่อนหน้านี้คือมันเอ่อเหมือนจะโดนรู้ทางโดนแก้มาหมดแล้วอะนะผมวันนี้ต้องกลับไปแก้ไขส่วนกากีนังก็ถือว่าโอ้โหยอดเลยตึงจริงนะครับผมโอเคครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้หากผมกล่าวผิดพลาดไปการใดขออภัยมาด้วยนะผมก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับจะเจอกันคลิปหน้าครับ